สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ สิบ สิงหาคมค่ะ พร้อมกับประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนมู่หลานค่ะ ที่มีผลกระทบกับบ้านเราในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ้ยด้วยค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้นะคะ พายุโซนร้อนมู่หลานค่ะ จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ และเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำลงอ่าวตังเกียวันนี้ค่ะ ช่วงเช้าฝนจะลดลงนะคะ จากการดูดความชื้นไปที่ตัวพายุค่ะ ฝนจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงบ่ายค่ำในภาคอีสาน ภาคเหนือ และภาคตะวันออกด้านลับลมค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันพุธกันนะคะ ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาตอนบน ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่พายุโซนร้อนมู่หลานค่ะ บริเวณทะเลจีนใต้ ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ยังมีฝนต่อเนื่องทางตอนบนนะคะ และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราดค่ะ วันนี้ค่ะ วันที่ สิบ สิงหาคม เวลา สี่นาฬิกานะคะ พายุโซนร้อนมู่หลาน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ ทางตะวันออกของเกาะไหหลำประเทศจีน พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนทางตะวันตกเล็กน้อยนะคะ ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ซึ่งส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกค่ะ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ และอุตรดิตถ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหารค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก สุโขทัย และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหารค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ โดยเฉพาะนะคะ พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย